แถลงข่าวงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Future Science Community for All ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รวิน ระวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช แถลงข่าวการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Future Science Community for All โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ อิมแพ็ค เมืองทองธานี ฮอลล์ หนึ่งศูนย์สี่
ย้ำกันอีกทีว่าแตรดังมากนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน เอาละฮะรอสัญญาณจากทีมงานครับ เดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมๆกัน กับการเปิดขบวนคาราวานสุขสนุกวิทย์ถ้าพร้อมแล้ว ใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ในปีนี้นับเป็นการเฉลิมฉลองวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และเป็นปีที่มีความหมายอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศไทยแล้ว ยังเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนประเทศไทย ให้ก้าวไปข้างหน้าสู่การเป็นพลเมืองที่มีความรู้ ความสามารถและพร้อมที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อประเทศชาติ นอกจากนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีคุณูปการต่องานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการศึกษาของประเทศไทยแล้ว ห้ามพลาด นิทรรศการหลากหลายสุดล้ำทั้ง เอ ไอ ฉลาดเหนือมนุษย์ อาชีพสตรีมแห่งอนาคต และนิทรรศการใหม่ที่ไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อน อย่างต้องรอดในดินแดนสุดขั้ว ร่วมสำรวจมหานครทะเลทราย และอื่นๆอีกมากมาย
ก็สำหรับมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมปีนี้ ก็ต้องเรียนว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่น่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับ ก็ด้วยนโยบายของท่านรัฐมนตรีศุภมาสเนี่ยนะครับ ท่านก็อยากเห็นเยาวชนไทยของคนทุกคนเนี่ยนะครับ เยาวชนไทยของเรามีความรัก มีความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็ให้นโยบายมาว่าการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติปีนี้ต้องมีความสนุกสนาน แล้วก็มี สาระเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนครับสำหรับความพิเศษของปีนี้ก็ต้องเรียนว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งยังไม่เคยนำเสนอที่ไหนมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีของ เอ ไอ เทคโนโลยีของ Immersive เทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ นะครับรวมไปถึงในเรื่องของธรรมชาติวิทยาซึ่งน่าตื่นเต้น มากๆนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับดินแดนที่สุดขั้วมากๆเลยนะครับนอกจากนิทรรศการกลางต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ดีมากๆสำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติประจำปีนี้ก็คือการที่มีเพื่อนๆนะครับหน่วยงานร่วมจัดเห็นความสำคัญของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์นะครับก็เลยมาช่วยกันออกบูธนำกิจกรรมดีๆนำนิทรรศการดีๆมามอบให้กับเด็กและก็เยาวชนของเราครับหลายหน่วยงานทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับซึ่งก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ไม่ควรพลาดครับสำหรับน้องๆนักเรียนนะครับเด็กเยาวชนคุณพ่อคุณแม่คุณครูด้วยนะครับคุณครูก็จะได้เห็น สื่อต่างๆที่อาจจะนำไปช่วยสอนเด็กๆไปช่วยถ่ายทอดให้กับเด็กๆต่อไปได้นะครับก็คิดว่างานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปีนี้นะครับก็จะครบเครื่องนะครับสำหรับคนทุกคนเลยแล้วก็จะได้ประโยชน์สำคัญมากๆก็คือได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ยากนะครับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกมากๆแล้วก็เชื่อมากครับว่าได้แรงบันดาลใจดีๆกลับไปเพื่อที่ว่าจะช่วยกันทำให้สังคมของเราเป็นสังคมวิทยาศาสตร์นะครับถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ สิบหกถึงยี่สิบห้า สิงหาคมที่ Impact เมืองทองธานี เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มครับ